สวัสดีค่ะ อาจารย์บุญญานะคะ วันนี้เราจะมาฟื้นพลังของคุณกันนะคะ ลมหายใจเบาๆของคุณจะเป็นประตูเปิดสู่พลังใหม่ค่ะ วันนี้คือ Healing Reading นะคะ เพื่อปล่อยทุกอย่างที่หนักและรับสิ่งที่ใช่เข้ามาค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะสับไพ่แบบช้าๆ ให้เสียงไพ่ช่วยทำให้ใจคุณนิ่งลงนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเก็บพลัง เหมือนเดินอยู่ในเส้นทางที่มืดนิดนึงค่ะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า แสงข้างในใจคุณยังสว่างมาก คุณแค่ต้องการพัก เพื่อให้แรงของคุณกลับมาเต็มอีกครั้ง ไม่เป็นไรเลยนะคะ คุณเหนื่อยมานานแล้ว วันนี้เป็นวันที่คุณจะเริ่มกลับมาหายใจได้โล่งขึ้นกว่านี้จริงๆค่ะ นี่คือสิ่งที่กำลังดึงพลังคุณไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องถือมันไว้อีกแล้ว จักรวาลกำลังบอกว่า ถึงเวลาที่คุณจะได้วางลง วันนี้คุณอนุญาตให้ตัวเองปล่อยนะคะ อาจารย์อยู่ตรงนี้กับคุณ ดึงลมหายใจลึกๆ แล้วปล่อยออกเบาๆ เหมือนปล่อยเรื่องทั้งวันออกไปค่ะ นี่คือชีวิตใหม่ของคุณค่ะ ความอบอุ่น ความชัดเจน และข่าวดี หลังจากที่คุณเหนื่อยมานาน ช่วง 14 วันหลังจากนี้ จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ คุณจะเริ่มตื่นมาด้วยความหวัง และเริ่มมีแรงทำสิ่งที่คุณรักอีกครั้งค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ให้ทุกคนพูดคำว่า ฉันพร้อมรับพลังใหม่ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ฉันกำลังกลับมามีชีวิตที่สว่างขึ้น หลับตา และให้แสงเทียนตรงนี้ เชื่อมกับพลังใจของคุณนะคะ ตั้งเจตนาหนึ่งอย่างในใจค่ะ เรื่องที่อยากให้ดีขึ้น แล้วอาจารย์จะกระซิบคำอวยพรให้ค่ะ พลังงานที่เคยปิด จะเริ่มเปิด เส้นทางที่เคยติด จะเริ่มมีช่องทาง คุณจะกลับมารู้สึกว่า ฉันไปต่อได้จริงๆ ถ้าใครอยากให้อาจารย์ดูพลังงานส่วนตัวแบบเจาะลึก เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องรัก หรือดวงโชคลาภ ทักมาที่ LINE Official ของอาจารย์นี้ได้เลยนะคะ อาจารย์ทำให้แบบละเอียด พร้อมแนวทางเฉพาะตัวค่ะ หรือถ้าอยากเสริมพลังแบบเร็ว อาจารย์ก็มีวอลเปเปอร์มือถือเรียกทรัพย์ เครื่องรางเฉพาะบุคคล และพิธีเทียนเปิดทางการเงินค่ะ คุณไม่โดดเดี่ยว จักรวาลกำลังกอดคุณอยู่นะคะ